นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าสุขบัญญัตินั้นคืออะไร ทำไมจึงต้องมีสุขบัญญัติ แล้วสุขบัญญัตินั้นมีกี่ประการ ไปฟังกันเลยค่ะ สุขบัญญัติคืออะไร สุขบัญญัติก็คือ ข้อกำหนดที่เด็กและเยาวชน รวมทั้งประชาชนทั่วไปควรปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอจนเป็นนิสัยนั่นเองค่ะ ทำไมจึงต้องมีสุขบัญญัติ นั่นก็เพราะว่าผู้ที่ปฏิบัติตามสุขบัญญัติจะเป็นคนที่มีสุขภาพดีทั้งทางร่างกาย จิตใจ และสังคม สุขบัญญัติมีทั้งหมด 10 ประการ ประกอบไปด้วย 1. การดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด 2. รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธี 3. ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารและหลังการขับถ่าย 4. ทานอาหารสุกสะอาดปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีฉูดฉาด งดสูบบุหรี่ ดื่มสุรา ใช้สารเสพติด เล่นการพนัน และงดการสำส่อนทางเพศ 6. สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น 7. ป้องกันอุบัติเหตุด้วยการไม่ประมาท 8. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี 9. ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ 10. มีจิตสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม ทั้งหมดที่กล่าวมา 10 ประการ ทำอย่างไรกันบ้าง ไปดูกันเลย